สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็พี่บิ๊กหมีดำกลับมาอีกครั้งนะครับ
สวัสดีครับ อ่า
แล้วได้รับเกียรติจากร้าน Rockplanet นะครับ
อืม
ได้ส่ง ดี ไอ นะครับให้พี่บิ๊กมาลอง ทีนี้เรื่องของเทคนิคศัพท์เทคนิค ดี ไอ ต่างๆเนี่ยเราต้องคงให้ผู้เชี่ยวชาญด้านบันทึกเสียง หรือคนที่เป็น sound engineer จริงๆนะครับมาช่วยขยายความนะครับ พี่บิ๊กก็เลยได้มีโอกาสขับรถมาช่องทางของ
ไม่แพงโปรดักชั่นครับ
ครับก็คือพี่ตั๊ดจากช่องไม่แพงโปรดักชันนะครับ
ครับ ใช่
พี่ตั๊ดเนี่ยผมสงสัยมากเลยว่า ดี ไอ เนี่ยมันคืออะไรกันแน่
ดี ไอ Direct Box
อ่า Direct Box โอเค ชื่อเต็ม
คือหลักการทำงานมันคือแปลงสัญญาณ unbalance ให้เป็น balance เพื่อที่จะเดินทางได้ไกลขึ้น
ๆอืม
ทำไมต้องเดินทางไกลขึ้น
unbalance นี่มันมันคืออะไรครับ คือ
คือถ้าถ้าถ้าเราดูจากสายแจ็คก็คือมีแค่ขั้วบวกกับกาว
เป็น มันก็เหมือนเป็นยังไงเป็น mono เหรอครับ
มีสองเส้น
ไม่เกี่ยวหรือคนละเรื่องกัน
อ่าคนคนละอย่างครับ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วผมเข้าใจผิด
แต่ว่าเราจะใช้งานอย่างนั้นก็ได้จะเรียกว่า mono stereo แต่ว่าจริงๆมันมันมันคือ
มันออกคนละเรื่องกันโอเค
บวกกับกาวใช่ครับ
ออกเป็นเรื่องโอเค
ทีนี้เราบวกลบกาวเพื่อให้มันครบ
อ๋อให้มันครบ
เป็นสามขาพอเราแปลงสัญญาณปุ๊บสัญญาณจะเดินทางได้ไกลขึ้นและ noise floor ต่ำ
เอางี้สายแจ็คทั่วไปก็ไม่สามารถเป็น balance ได้เป็น unbalance หมดหรือเปล่าครับ หรือเราทำได้เหมือนกัน อันนี้พูดเป็นความรู้ผมก็
ก็ สายแจ็คที่เป็น balance ได้ครับเขาจะเรียกว่า พี อาร์ เอส ครับซึ่งปกติสายเบสสายกีตาร์เราเนี่ยเขาจะเรียกว่า ที เอส ซึ่งมีขีดเดียว
อ๋อโอเค
อ่าถ้าเป็น
ที่
สัญญาณ balance ก็คือจะมีสองขีดตึกตึก
เอามันก็จะแยกซ้ายขวาสิก็เหมือนสเตอร์ไหมเหมือนกัน
ใช้แบบนั้นได้ครับ
ก็เหมือนกันแบบนั้นก็ได้ที่ผมเข้าใจแบบนั้นได้
ใช้แบบนั้นได้ใช้แบบนั้นได้
เห็นภาพได้ความรู้เพิ่ม
ใช้แบบนั้นได้การใช้งานในเบสเราเนี่ยไม่ควรเกินสักสี่ห้าเมตร
อ๋อมันจะสัญญาณมันจะอืม
ใช่ครับก็ก็คือเขาก็เลยทำมาแค่ใช้ balance พอจากเบสจากกีตาร์
แสดงว่าสมัยก่อนผมผิดมากเลยนะผมไม่มีตังค์ซื้อไว้เลยแพงๆผมทำสิบเมตรเลยเดินออกไปร่อนโชว์สาวๆตามร้านเพียบไปหมด
<laughs> สัญญาณจะมี drop อ่า แต่พอมันเป็น live sound เนี่ยมันอาจจะได้ยินไม่ชัดมากพอถ้าถ้าเป็นเป็นเรื่องสตูสังเกตว่า
อ๋อเหมือนโอเคเข้าใจละ ตูมันต้องละเอียดอ่อน
พวกเกรด Monster Monster Record หรือ Monster Studio เนี่ยจะมีความยาวแค่ประมาณสามเมตรเอง
เออจริงนะรุ่นแบบโปรสตูดิโอตั้งแต่รุ่นสมัยก่อน
ที่ใหญ่ๆ Pro Studio จะมีความยาวแค่ประมาณสามเมตร
สมัยก่อนมันจะเป็นโปรพันตอนนี้ก็เป็นโปรสองพัน
Pro พันใช่จะเป็นความยาวสั้นๆเพราะเราใช้กันในสตูที่ดีสุดก็แค่ประมาณนั้นแต่พอเป็น live sound เนี่ยเขาถึงมี ดี ไอ เข้ามา
คือทางได้รับเกียรติจาก Rockplanet นะครับส่งมาให้ผมลองเขาบอกว่าลองให้ลองตัวนี้ดูสิตัวนี้ราคาแค่หลักร้อยเองนะว่า
ฮะ
เสียงเป็นใช่หลักร้อย
โอ้โห
ผมก็ยังงงอยู่ว่าโอ้แค่หลักร้อยเองเหรอทั้งที่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะสมัยตอนพี่บิ๊กทัวร์คอนเสิร์ตเยอะๆเนี่ยพี่บิ๊กก็มี ดี ไอ ใช่ไหม
มีฮะวันนี้ผมเอามาด้วยแต่ผมไม่บอกแล้วเป็นยี่ห้ออะไรแต่ว่า
เออแพงไหม
แพงครับขนาดเป็น passive เหมือนกันอันนี้ก็เป็นของ passive
อ่า
passive คืออะไรครับพี่ตั๊ดอธิบาย
passive คือ ใช้งานโดยที่ไม่ต้องจ่ายไฟ ถ้าเป็น Active เนี่ยเราต้องจ่ายไฟ Phantom สี่สิบแปด โวลต์เข้ามาด้วยถึงมันถึงจะทำงาน
อ๋อเพราะมีไฟเลี้ยงให้ขยายสัญญาณมันเหมือนมีมี preamp เล็กๆอยู่ข้างในหรือเปล่าในความรู้สึกผมถ้า
ใช่ครับ
active แบบมันต้องมีการภาคขยายป่ะใช่ไหม
ก็ มันจะประมาณนั้นครับแต่เหมือนวงจรมันจะทำงาน มันจะไม่เชิงเป็น preamp ซะทีเดียว แต่มันเหมือนเหมือนมันจะมีวงจรทำงานไอ้สี่สิบแปดเนี่ยเข้าไปปุ๊บวงจรทำงานถึงจะผ่านสัญญาณผ่านปึ้ง
อ๋อโอเค อืม
ใช่ครับ
แต่ส่วนใหญ่ความว่า Active ดี ไอ มันก็จะแรงกว่า
จะดังกว่าจะดังกว่า เพราะมันมีจะมีวงจรมี color มีอะไรมัน
มันก็ถูกต้องแล้วอ่ะใช่ เดี๋ยวเราระดีด
อ่ะ
ดี ไอ ตัวละ สี่พัน ก่อนไหม
ได้ครับ
เอานี้พี่พี่ออกมาเดี๋ยวบอกยี่ห้อเดี๋ยวเขามากระทืบผมเอานะ
<laughs> โอเค
แต่ว่าตัวนี้มันก็อาจจะนานเป็นสิบปีอะไรเงี้ยอาจจะ บางอย่างก็ต้องไปเราต้องไปดูกันว่าอ่ะมันมีข้อดีอ่ะตัวนี้อาจจะเสียง ไม่เท่าตัวนู้นแต่ทนกว่าอะไรเงี้ยมันก็ต้องไปเรียนรู้ประสบการณ์อะไรกันว่ากันไป
อ่า แต่นี้ใช้มานานจริงนะตัวหนังสือลอกหมดแล้ว
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวลองฟังตัว ดี ไอ ที่พี่บิ๊กเคยใช้ทัวร์ก่อนว่า สัญญาณเป็นไง โอ้โห
ก็ประมาณนี้ครับ
ก็
เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะ นี่ฟังอยู่หน้าตู้เลยก็ก็ยังรู้สึกว่าดี ตัวนี้หลัก พัน
หลักพันนะหลายพันอยู่
ประมาณ หลายพัน เกือบห้าพัน
สัก เกือบฮะเกือบ
เกือบห้าพันได้ ทีนี้เดี๋ยวมาลองตัวไฮไลท์วันนี้ที่พี่บิ๊กถือมากันดูจาก Rockplanet ว่าเป็นไง โอ้โห เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะเข้า แพ็กเกจสวยมากเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอ set up แป๊บนึงครับ
อ่ะทีนี้เราก็กลับมาเปลี่ยนเป็นสลับของ ดี ไอ จากทาง ร้าน Rockplanet นะครับคือ
อ่า
N-AUDIO
N-AUDIO หน้าตาดีเลย
เป็น
set up เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ลองฟังเสียงก่อน เมื่อกี้เราฟังตัวแพงไปแล้ว โอ้โห
เป็นไงบ้างครับรู้สึก
โหหกร้อยบาท หกร้อยบาท โอ้โห
ผมว่ามันหนาวตัวเมื่อกี้ด้วยนะ
ใช่ มันมันตูด มันรู้สึกได้เลยว่าตูดมันมา
แต่ว่าอย่าอย่าถามผมนะว่าผมเอาอะไรมาเทียบเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวร้านจะมากระทืบผมเอานะครับ
อืม
<laughs> เป็นไงครับ
หกร้อยบาท คุ้มมากคุ้มมาก
แต่ก็อาจจะเป็นเพราะยุคนี้ป่ะเทคโนโลยีเรื่องวิธีคิดเรื่องโน้ตฮาวอาจจะมาหมดแล้ว
ก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าถ้าเราต้องการ เกียร์ที่ครบครบในในทุกวันนี้เราใช้เงินน้อยมากเลย ใช้เงินน้อยมากเลย โอ้โห
ผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากเลยอะ แล้วก็มีการทำงานแบบลบยี่สิบลบสี่สิบเดซิเบลสำหรับคนใช้เอฟเฟกต์เลย
อืม อ่าสามารถ ถ้ามันดังไปแล้วก็ปรับลงได้อีกแล้วมี True ด้วย
แต่เหมือนเหมือนตัวนี้หนากว่าตัวตัวที่ผมเอามาปะ เหมือนของ N-AUDIO อะ
รู้สึก ตูดมากว่าสรุป ดี ไอ ตัว N-AUDIO ที่พี่บิ๊กเอามา happy
โหมากเลยอะผมว่าผมคงจะต้องไปซื้ออะเพราะว่า
อืม
ราคาหลักร้อยมันก็เหมาะกับที่เราเคลื่อนย้าย
ใช่
สะดวกแล้วไม่เสียดายนะแล้วจะเป็นแบบคือใช้ดีอะแล้วก็เป็นเหล็กนะเนี่ย
อืมอืม
มันไม่ใช่พลาสติกเลยผมว่าน่าจะทนใส่กระโปรงกระเป๋าแล้วก็น้ำหนักเบา
ใช่ แล้วเผื่อเจอ
ตอบโจทย์
กรณีแบบที่พี่บิ๊กเล่าตอนแรกว่าแบบไปถึงร้านแล้วเสียบเข้าตรงเลยผ่านมันสักหน่อยดีกว่า
อ๋อมันมีตัวกันไฟย้อนด้วย
ใช่โอ้โห
ตัวนี้มีตัวกันไฟย้อนด้วยนะครับ
ตัว กันไฟย้อนด้วยโอ้โห
งั้นการไฟย้อนนี่มันช่วยอะไรได้บ้างครับพี่ตั๊ดลองอธิบายหน่อยเลย
คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยบางทีมัน sensitive กับไฟ สี่สิบแปด โวลต์ที่สวนมา มันจะช่วยในกรณีที่แบบบางที สี่สิบแปด มาแล้วมัน เข้ามาที่อุปกรณ์พวก multi effect เราหรือว่าพวก effect เบสเราทั้งหลายเนี่ยที่มันไม่ต้องการไฟสวนมาเนี่ย
อืม
มันจะมันจะผ่านตัวนี้ก่อน ซึ่งถ้ามันมาแรงมากๆเนี่ยตัวนี้พังก่อน ไม่ถึงเอฟเฟกต์แพงๆเราแน่ ซึ่งมีไว้ดีมากแล้วมันหกร้อยบาท
โอ้ดีดี กัน หกร้อยกันไฟย้อนได้ด้วย
ใช่ ซึ่งเอฟเฟกต์แพงๆ หลายๆตัวเนี่ย สี่ห้าหมื่นเนี่ยไม่มีตัวกันไฟย้อนนะพี่
เหรอเพิ่งรู้
งงเหมือนกันอะไรเลย
แล้วตัวตัว isolate ธรรมดาที่มันกันไฟย้อนอย่างเดียวเรามาซื้อ ดี ไอ อย่างนี้คุ้มกว่าไหมมันรวมทุกอย่างไปในนี้ หรือวิธีการก็
ก็ได้ใช่ครับมันถูกกว่าด้วย มีการไฟย้อนแล้วมี True ด้วย สามารถต่อเข้าตู้แอม
เออใช่ถูกกว่าด้วยเนอะ
ใช่ครับ
ที่เราพูดอย่างนี้ร้านเขาจะมากระทืบเรากันไหมครับเนี่ย โอเค
มันก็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 มีหลาย
โอเค
choice เลือกเอาแต่ว่าตัวเนี้ยวันนี้หยิบมาให้ดูเพราะว่า
โอเค โอเค
ด้วยราคาที่ถูกกับเศรษฐกิจ
อ๋อตรงนั้นอาจจะเล็กกระทัดรัดกว่าสะดวกพกพาแล้วก็เป็นอีกอีกมุมหนึ่ง
ใช่อีกอีกแล้วแต่แล้วแต่จะใช้งั้นขอบคุณมากเลยครับวันนี้ที่
โอเคแล้วแต่
พี่บิ๊กถือตัวนี้มาลองกัน
ขอบคุณ น้องตั๊ดด้วยนะครับ
Rockplanet ด้วย แล้วก็ขอบคุณ
ขอบคุณเฮียร้าน Rockplanet นะครับส่งมาให้เราลองเดี๋ยวเราได้ความรู้เลยอีกว่า
โอ้ ใช่
ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงอะผมพูดเลย ถูกใจช่องคุณตั๊ดพอดีเอาไปลงช่องคุณตั๊ดได้เลยนะ
อืม โอ้ขอบคุณครับเพราะว่ามันจะมีแนวคิดหนึ่งเหมือนกันของผมว่า
ไม่แพง production
ไม่แพง production แล้วก็การใช้อุปกรณ์ที่เท่าที่มีหรือลงทุนประมาณหนึ่งก่อนก่อนที่จะไปของแพงก็ก็เป็นทางเลือกที่ดี
โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับ